มันจะดูไม่ธรรมชาติได้ ปกติก็ใส่อยู่มาสักสี่สิบถึงห้าสิบ ถ้าเกินนั้นบางทีกราฟมันจะไม่รับ โอเคครับ สวัสดีครับ ก็พอดีระหว่างยามว่างช่วงบ่ายนะฮะ เดี๋ยวพอดีว่าวันนี้กำลังจะเข้าไปทำเคสหนึ่ง ก็ดีมีเคสรีวิวส่ง เคสส่งเข้ามานะฮะ มีคนไข้มาตรวจก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณคนไข้ก่อนนะครับ ที่มาร่วมให้คนที่สนใจด้านการปลูกผมเนี่ย เป็นเหมือนกับร่วมเป็นวิทยาทานด้วยกันนะครับ ก็คนไข้เคสนี้นะฮะมาด้วยผมบางบริเวณง่ามสองข้างนะครับ แล้วก็คนไข้อายุสี่สิบกว่าปี ก็ดูแล้วง่ายๆว่าก็คือเราสามารถเลือกแนวผมได้เลยตามปกติ แต่ว่าจะให้ดูดียังไงโดยไม่มีรอยต่อ สมมุติว่าถ้าเรา ปลูกบริเวณที่ไปเสร็จเนี่ยถ้าเป็นท่อนรอยต่อเนี่ย มันจะดูไม่ธรรมชาติได้ เราพยายามใส่ความหนาแน่นกราฟผมให้แน่นเลียนแบบ ผมข้างในให้มากที่สุด ปกติก็ใส่อยู่มาสักสี่สิบถึงห้าสิบ ถ้าเกินนั้นบางทีกราฟมันจะไม่รับ ถ้าเกิดด้านหลังผมคนเนี่ย ความหนาแน่นจะประมาณเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วแต่นะครับต่อตารางเซนส่วนแนวผมเนี่ยอันนี้เราแล้วแต่คนไข้ชอบเลยบางท่านก็จะชอบแบบตรง บางท่านก็จะโค้งนิดนึง ในเคสที่สามารถปรับลายผมได้เนี่ยเราจะทำให้อยู่แล้ว อันนี้เลยเอามาให้ดูหลังทำนะครับ ก็ว่าความหนาแน่นผมเนี่ยเป็นยังไง อันนี้ขั้นตอนที่เหลืออยู่ต้องทำยังไง ขั้นตอนที่เหลืออยู่ก็คือว่า ดูแลไม่ให้ผมตรงนี้ ร่วงเพิ่ม ถ้าร่วงเพิ่มแล้วผมที่ปลูกมันยังอยู่มันจะเกิดช่องว่าง ช่วงแก๊ป แต่ตอนปักอะหมอปักเกินมานิดหน่อยก็อาจจะถ่วงเวลาได้สามปีห้าปีหรือถ้าไม่ร่วงเพิ่มเลยก็อยู่ตลอดแล้วก็ส่วนความเป็นธรรมชาติเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดสมมติว่าดูปกติเลยก็จะพยายามไม่ให้รู้ว่า คนไข้ได้ปลูกผมทีนี้เราก็แก้ด้วยการให้ไว้ได้ไว้ผมยาวมาแล้วก็ปิด โอเค ถ้างั้นก็ ต้องขอบคุณคนไข้มากนะครับที่มาร่วมแชร์ด้วยกันนะครับ